วันนี้เราจะคุยกันถึงคำสั่งที่จะเข้าไปบริหารจัดการ Directory กัน เวลาที่เรานั่งทำงาน เรากำลังทำงานอยู่ในที่ที่เป็นสถานที่ทำงานของเรา เป็นห้องทำงานของเรา บน Linux ก็เช่นกันครับ เวลาที่เราเข้าไปใช้งานใน Linux สิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือเราจะต้องมี directory ที่เรากำลังอยู่ณขณะนั้น เจ้าสิ่งนี้แหละครับ เรากำลังจะเรียก directory ที่เรากำลังอยู่ณขณะนั้นว่า current directory หรือบางครั้งเราก็เรียกเขาว่า working directory คำสั่งที่ใช้ในการแสดง current directory ของเราก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า pwd ถ้าเราพิมพ์คำสั่ง pwd แล้วก็ enter ผลที่ได้ออกมาก็คือเราจะเห็นนะครับว่าเรากำลังอยู่ใน directory ไหน อย่างในตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าเรากำลังอยู่ใน directory ที่ชื่อว่า /var/log สิ่งต่อมาที่เราจะต้องรู้ก็คือศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ directory ถ้าโครงสร้างของ directory เรามีหน้าตาเป็นแบบนี้ เราหยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อมาเป็นตัวอย่าง เริ่มต้นจาก root directory ใต้ root directory มี sub directory ตัวหนึ่งชื่อว่า home ใต้ home มี sub directory อยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า dis ใต้ dis มี sub directory อยู่ 2 ตัว คือ directory 1 กับ directory 2 ภายใต้ directory 1 มี sub directory อีก 2 ตัวคือ directory 11 แล้วก็ directory 12 ตอนนี้ current directory เราหรือ working directory เราอยู่ที่ /home/dis แล้วก็ /directory 1 งั้นวิธีการเรียก current directory เราก็จะเป็นแบบนี้ ศัพท์ต่อมาที่เราจะต้องรู้จักก็คือ parent directory parent directory ก็คือลำดับของ directory ที่อยู่ก่อนหน้าเรา เราเป็น sub directory ของใคร คนนั้นแหละครับก็คือ current directory ของเรา อย่างตอนนี้ current directory เราอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น parent directory ของเราก็คือ /home/dis นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ ถัดมาก็เป็นวิธีการเอ่ยถึง directory วิธีการหนึ่งที่เราเรียกได้อย่างตรงไปตรงมา ถ้าเราจะเรียกเจ้า directory 11 เรียกอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ ก็คือ /home/dis/directory 1/directory 11 วิธีการแบบนี้ครับ เราเรียกว่า absolute path ข้อสังเกตง่ายๆ ว่าเวลาที่เราจะเรียก directory แล้วแบบไหนที่เป็น absolute path ก็คือการเรียกที่เริ่มต้นจาก root directory ถ้าเราเห็นการเรียกที่เริ่มจาก root directory เมื่อไหร่ นั่นแหละครับ คือการเรียกแบบ absolute path กับอีกวิธีการหนึ่ง เราจะเรียกแบบ relative path วิธีการเรียกแบบ relative path ก็คือเรียกจากอ้างอิงจาก current directory ที่เราอยู่ อย่างในกรณีนี้ครับ ถ้าเราอยากเรียก directory 11 เราก็เรียกเลยครับว่า directory 11 เฉยๆเลย เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ แล้วจริงๆ แล้ว absolute path ของเจ้า directory 11 คืออะไร ก็คือการนำเอา current directory มาต่อด้วย relative path ก็จะได้ absolute path เต็มๆขึ้นมา อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ home directory เจ้า home directory เนี่ยครับก็เป็น directory ที่ถูกกำหนดตั้งแต่ตอนที่เราสร้าง user ขึ้นมา ซึ่งเจ้า home directory เนี่ยครับ user คนที่เป็นเจ้าของ home directory จะมีสิทธิ์เต็ม มีสิทธิ์ทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ home directory เราจะสามารถจะสร้าง ลบกำหนดสิทธิ์ต่างๆ หรือเราจะอนุญาตให้ใครเข้าถึง อนุญาตไม่อนุญาตให้ใครเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ภายใต้ home directory เราได้อย่างเต็มที่ โดย default home directory ของ CentOS จะอยู่ที่ /home แล้วตามด้วยชื่อ user อย่างในกรณีนี้ครับ ผมมักจะสร้าง user ผมเป็น drs ฉะนั้น home directory ผมก็จะอยู่ที่ /home/drs อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ directory ที่เราจะต้องรู้จักกัน มาถึงคำสั่งที่เราต้องการเปลี่ยน directory สมมุติว่าเราอยู่ที่ home directory ของเรา เราอยากที่จะไปทำงานที่ directory อื่น บน Linux มีคำสั่งที่ใช้เปลี่ยน directory ได้ คำสั่งนั้นคือคำสั่งที่ชื่อว่า cd เวลาที่เราอยากเปลี่ยน directory เราแค่พิมพ์คำสั่ง cd แล้วตามด้วย directory ปลายทางที่เราอยากที่จะเปลี่ยนไป พอเราเคาะ enter ปุ๊บ current directory เราจะเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งตามที่เรากำหนดไว้ในคำสั่ง cd ทันที สมมุติว่านะครับเราอยากจะเปลี่ยนไปที่ /var/log แล้วก็พิมพ์ว่า cd เว้นวรรค /var/log แล้วก็ enter เราเช็คด้วยคำสั่ง pwd ดูอีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่า current directory เราเปลี่ยนไปแล้ว หรือว่าผมจะไปที่ directory ที่ชื่อว่า /bin ผมก็พิมพ์ cd /bin แล้วก็ enter เรามาเช็คดูก็คือพิมพ์ pwd อีกทีหนึ่ง จะเห็นว่า current directory ผมก็เปลี่ยนไปที่ /bin นี่เป็นวิธีการใช้คำสั่ง cd ครับ แต่ว่าคำสั่ง cd เนี่ยมันก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆ มีอักขระพิเศษ มีคำพิเศษที่ใส่ไปโดยที่ไม่ใช่ชื่อ directory ก็ได้ ทริคเล็กๆน้อยๆนั้นก็คือว่า ถ้าเราพิมพ์คำสั่ง cd จุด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 นั้นจะเป็นตัวแทนของ parent directory ของเรา ถ้าเราพิมพ์ cd แล้วตามด้วยเครื่องหมายทิวนั่นแปลว่าเรากำลังสั่งให้ change directory ไปที่ home directory ของเราจาก cd tilde แล้วก็ enter มีอันนึงครับ ไม่ต้อง cd tilde ก็ได้ cd เปล่าๆเฉยๆแล้วก็ enter คำสั่ง cd ก็จะพาเรากลับไปที่ home directory เช่นกัน กับอีกอันหนึ่งคือ cd แล้วขีด cd แล้วขีดนะครับ ก็คือการนั่ง time machine ย้อนกลับไป สมมติตัวอย่างเป็นอย่างนี้ ผม cd /var/lib แล้วก็ enter จากนั้นผม cd /bin งั้นตอนนี้เนี่ย current directory ผมอยู่ที่ /bin ใช่ไหมผมพิมพ์ cd แล้วขีด มันจะพาผมกลับไปที่ /var/log อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นคำสั่งในเบื้องต้นนะครับที่เราจะใช้งานเกี่ยวข้องกับ directory เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันเรื่อง directory อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ